สวัสดีค่ะ จะพามาดูหอมที่เพาะไว้นะคะ เพาะกับน้ำ เพาะน้ำแล้วก็เอาแก้วใส่แก้วเพาะ งอกแล้วจ้ะ มันงอกแล้ว อันนี้อายุของเขาได้ รู้สึกจะ เข้าอาทิตย์ที่สองเนาะ งอกออกมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว อันนี้เพาะง่ายๆมากเลยจ้ะ จะพามาดูนะคะ นี่จ้ะ มันงอกแล้วทีนี้พี่จะเอามาปลูกนะคะ อันนี้มันไม่สมบูรณ์นะ มันก็ เหมือนจะแห้งแล้วนะ แต่รากงอกมาอยู่ นี่ไง ขึ้นแล้วจ้ะ ทีนี้ก็สวยนะนี่ ตัดแล้วปลูกเลยนะเพื่อน นี่พี่เตรียมดินไว้แล้วเนาะ ดินใส่กระถาง เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ ปลูกหอม มองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยว สลับกล้องก่อนนะเพื่อนๆ ไม่ใช่สลับกล้องวางให้เห็น อืม โอเคนะคะ เพาะง่ายๆนะหอมนะ ขึ้นแล้วเพื่อนๆเอ้ย สวยด้วยนะ เตรียมดินไว้แล้วจ้ะ <laughs> มีไส้เดือนด้วย ไส้เดือน เราก็ปลูกเลยจ้า เพื่อนๆจ้า อัปเดตนะจ้า อัปเดตที่ว่าเพาะให้ดูวันนั้นนะ วันนี้ขึ้นแล้วสวยแล้ว เอาสัก สองต้นดีกว่าเนาะ ก่อนนะ กระถางหนึ่งใส่สองต้นเนาะ ดึงไม้ลูกชิ้นออกเลยจ้ะ อันนี้เพาะกับน้ำนะเพื่อนๆ เอาแก้วมาตัดแล้วเพาะเลย ง่ายดีมากดูรากเขา สวยดก ก็ใส่ไปเลยจ้ะเพื่อน ดินเนี่ยไอ้นั่นใบมะยม มะยมเขาย่อยสลายนะก็เอามาปลูก แล้วก็ปลูกไปเลยนะคะ ปลูกเองกินเองจ้ะ ปลูกง่ายๆนะจ๊ะ อันนี้หอมแขกนะคะ หอมแขก ใส่สามต้นไปเนาะ เพราะว่า ไม่มีที่ ทางมันน้อยเหลือเกิน ฟูฟ่อนเลยจ้ะ ปลูกง่ายๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเพาะแล้วก็เอามาใส่เลยจ้ะ ใส่นี่เลย อันนี้มันไม่สมบูรณ์นะ รากออกอยู่นะแต่มันไม่ออก ไม่เห็นออกใบมาเลยนะตัวนี้มันแห้งไปเลยจ้ะ เหมือนเขาไม่สมบูรณ์นะต้นนี้นะ พี่ก็จะปักไว้กับน้ำต่อนะคะตัวนี้นะ แช่น้ำเอาไว้ ไปเปลี่ยนน้ำใหม่ดีกว่าเดี๋ยว รู้สึกจะมีลูกน้ำแล้วนะ ลูกน้ำยุงลาย เปลี่ยนน้ำใหม่ดีกว่า นี่ผมใส่งี้เพื่อนๆเลยนี่ เพาะหอมแดงง่ายๆเพาะเสร็จแล้วเอามาปลูก นี่เราก็จะเอาน้ำมารดนะจ๊ะนี่ได้แล้ว สามต้น สามต้นนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็อันเก่าที่เราตัดแล้วปลูกเลยนะตัวนี้ ตัดแล้วก็ปักดินเลย อันนี้พี่ใส่ไปใหม่นะงอกมาแล้ว ต้นนะ ต้องเอาดินมาเพิ่มหน่อยเนาะเพราะว่ามันแห้งเหมือนมัน มันเริ่มจะไหลไปหมดแล้วขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า